ค่ะ พี่สุธาสินีนะคะ จากบริษัทเวสโค้ดเอนจิเนียริ่งอะค่ะ
ครับผม
โรงงานตั้งอยู่ที่อำเภอบางสะพานนะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
อ๋อ
ธุรกิจของบริษัทก็คือเราให้บริการด้านวิศวกรรมสำหรับอุตสาหกรรม
ครับ
เช่นงานซ่อมบำรุง
ครับ
งานผลิตชิ้นส่วน แล้วก็งานโครงสร้าง งานโครงการอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตัว job post เลยเหมือนกันนะครับน้องป๊อปนะครับ
ได้ครับเผื่อพี่สุธานีลองไปเล่นตรงนี้ดูด้วยเหมือนกันนะครับถามก่อน
จะได้
ได้ค่ะ
เลยตามตัวเอาคนมีประสบการณ์ใช่ไหมครับอันนี้
ครับ
ในตำแหน่งที่พี่จะหาค่ะ ต้องมีประสบการณ์ห้าปีขึ้นไปอะค่ะ
โอเคเป็นกลุ่มมีผู้มีประสบการณ์นะครับ
ค่ะ
อยากได้คนที่เคยทำตำแหน่งงานด้านไหนหรือตำแหน่งอะไรมาครับ
อยากได้คนที่มีประสบการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์นะคะ
แรงงานสัมพันธ์
สัมพันธ์อยู่ในฝ่ายบุคคลอย่างเนี้ยค่ะ
บ้างนะครับ
เจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นระดับผู้ช่วยผู้จัดการหรือว่าระดับผู้จัดการครับ
ระดับหัวหน้าแผนกอะค่ะ
หัวหน้า
หัวหน้า
เป็น senior supervisor อย่างเนี้ยค่ะ
แผนก อ๋อโอเคเป็นงานด้านแรงงานสัมพันธ์อ่า
งานสัมพันธ์ เราอ่าหัวหน้าแผนกแรงงานสัมพันธ์จริงๆแปลว่าถ้าเป็น HR Supervisor แล้วทำเรื่องแรงงานสัมพันธ์ก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ ในตำแหน่งนี้ค่ะ พี่ขออนุญาตเน้นผู้ชายนะคะ เพราะว่าด้านแรงงานสัมพันธ์นะคะ เราต้องมีติดต่อ
ครับ
หน่วยงานภายนอกด้วย แล้วก็เป็นงานที่สื่อสารนโยบายบริษัทและงานกิจกรรม แล้วก็ดูด้านระเบียบวินัย
ครับ
แล้วก็พิจารณาโทษของ
อืม อ๋อก็คือเป็นงานเฉพาะเลย
ตามระเบียบของบริษัทเนี่ยงานเฉพาะเลยอะค่ะ
งานด้านแรงงานสัมพันธ์โดยเฉพาะเลยก็คือทำงานที่จังหวัดประจวบใช่ไหมฮะ
ทำงานประจำที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เลยอะค่ะ
ได้ครับ
อยากได้คนในพื้นที่หรือพื้นที่ใกล้เคียงอะค่ะ เพราะว่าของเราห่างไกลชุมชนนิดนึง แต่เป็นโรงงานที่น่าอยู่นะคะ
ครับ ครับได้
ได้ครับโอเคงั้น
งั้นเดี๋ยวเราลองมาค้นหากันนะฮะจากระบบตัวนี้นะครับ
ถ้าในส่วนของชื่อตำแหน่งเนี่ยผมว่าประมาณนี้ก็ถือว่าตรงนะฮะถ้าเป็นระดับเจ้าหน้าที่พี่สุธาสินีแต่ประสบการณ์เขาแบบห้าปีขึ้นไปเอาเหมือนกันไหมครับจะได้เลือกไปเผื่อ
ครับ
เอาเอาเหมือนกันนะคะ อันนี้เราเราเราอยากได้ประสบการณ์
ครับ
นะคะ
โอเคงั้นทีมงานเพิ่ม HR Officer เฉยๆไปด้วยได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปกรองประสบการณ์เยอะ
ใช่ฮะ
ขึ้นนิดหนึ่งนะครับในส่วนของชื่อตำแหน่งนะครับจริงๆเนี่ยงั้นเดี๋ยวอาจจะเลือก
ครับ ครับ
HR Specialist ด้วยไหมครับ
ได้นะเดี๋ยวเข้าไปกรองที่ตัวประสบการณ์น่าจะได้นะครับ
Specialist
อ่า HR Specialist นะครับ Senior HR อะไรประมาณนี้อ่ะผม
เออ
อ่า senior เอ
ว่า
ช อาร์ ได้ค่ะ
โอเค Assistant Manager เอาไหมครับ
อ๋อได้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวลองมาคุยเพราะว่าถ้า Assistant ตัว salary พี่กลัวว่ามันจะสูงไปแต่เดี๋ยวนี้ต้องมาคุย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเงินเดือนเราไปกรองอีกทีหนึ่งไม่มีปัญหาครับงั้นเดี๋ยวเราลองสไลด์ลงมานิดนึงถ้าในส่วนของ
ใช่ ครับ
keyword ก็จะเน้นในเรื่องของแรงงานสัมพันธ์หลักๆเลยนะครับ
กฎหมายแรงงานอะไรพวกนี้ด้วยไหมครับ
ค่ะ เอากฎหมายแรงงานด้วยค่ะ
นะครับ employee relation นะฮะ
ครับ อี อาร์
อี อาร์ ค่ะ Employee
โอเคนะครับ
Labor Law อะไรพวกนี้นะครับ
labor law โอเค
ใช่
นะ ผมว่าประมาณนี้ก็ได้นะครับพี่บอลน่าจะ
ใช่
cover step หนึ่ง
หกคำพวกนี้ที่เขา suggestion ขึ้นมาก็น่าจะใช้ได้เลย น่าจะตรงในประสบการณ์
นะ
ตำแหน่งงานด้านนี้อยู่ในสายอาชีพแน่นอนนะฮะ สายงานทรัพยากรบุคคลถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
สายงานด้านแรงงานสัมพันธ์นะครับ
ครับแล้วก็เป็นแรงงานสัมพันธ์หลักเลยดีไหมฮะ
ครับหลักๆเลยฮะเดียวได้เลย
โอเคงั้นเป็นแรงงานสัมพันธ์หลักๆแล้วก็เดี๋ยวทีมงานขยับขึ้นมาให้นิดนึงนะครับหลายท่านลืมลืมไปเวลาโพสต์ job นะครับก็ผมย้ำไม่ว่าจะเป็นทั้งสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินข้างบนนะครับที่ระบบแนะนำชื่ออื่นๆเพิ่มเติมอย่าลืมติ๊กเลือกไปด้วยเพราะว่าตรงนี้แหละมันจะทำให้ครอบคลุมจำนวนมันครอบคลุมบางทีไอ้ชื่อที่เราคีย์เข้าไปอ่ะมันอาจจะไม่ได้ cover ชื่อในตลาดนะครับเพราะฉะนั้นลองกวาดสายตาดูชื่อไหนถูกใจติ๊กๆเข้าไปนะครับจะได้โพสต์
ครับ ครับ ตรงทั้ง อืม ครับ
job ได้เจอคนเยอะด้วยอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองขั้นตอนถัดไปนิดนึงนะครับอันนี้ฝากพี่สุธาสินีลองไปเล่นดูก็หน้าแรกในส่วนของการ matching
ครับ
ว่าจะส่งหน้าประกาศงานไปให้ใครในฐาน database นะครับหน้านี้มันก็จะบอกว่าโอเคเจอกลุ่มที่ทำเรื่อง
กลุ่ม
อี อาร์ประมาณหมื่นกว่าคนลองตรวจเช็คดูแล้วก็ถ้าโอเคก็กดพอใจผลลัพธ์ได้นะครับถ้าไม่โอเคก็สามารถไปเพิ่มเติมชื่อตำแหน่งอื่นๆเพิ่ม
ครับ
keyword ได้นะครับอ่ะอันนี้ขั้นตอนสร้างหน้าประกาศเดี๋ยวถามพี่สุธาสินีสั้นๆนะครับอาวุธการศึกษาก่อนอันนี้ปอตรีขึ้นไปไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
ปอตรีขึ้นไปค่ะ
ปอตรีขึ้นไปนะครับพื้นที่
พื้นที่ทำงานอ่าประจวบครับ
ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ประจวบคีรีขันธ์ฮะประจวบคีรีขันธ์โอเค
ครับ
อยู่
ประจวบจะใน
ภาคกลางตอนล่าง
ใช่ครับ ไม่ได้อยู่ในภาคใต้
ยังไม่ถึงค่ะ แต่เดินทางสะดวกนะคะ ช่วงนี้เส้นทางคมนาคมสะดวกทั้งจะมารถส่วนตัวรถไฟหรือทัวร์อย่างเนี้ยค่ะ
อากาศดีทะเลสวยนะฮะ
อ่า
แอบประชาสัมพันธ์ให้
ขอบคุณค่ะ
เงินเดือนเงินเดือนประมาณเท่าไหร่ครับอันนี้คร่าวๆได้ฮะเป็นตัวอย่าง
สามสิบเค ขึ้นไปค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราลองใส่เป็น range ประมาณนี้ก็ได้ครับ
สามสิบถึงหกสิบ
อ่าโอเคนะฮะอันนี้มันก็จะแคบลงถัดไปอ่านะครับลองข้ามสมมุติว่าเราโพสเสร็จแล้วนะครับโอเคก็จะมีตำแหน่งแนะนำเป็นคลิปเกี่ยวกับฝั่ง HR อะไรด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลอง
ครับ <coughs> ครับ
search ผ่าน one click นะครับหาคนทันทีได้ด้วยคลิกเดียวฟึบแล้วเดี๋ยวเราลองดูว่ามันจับมาตรงแค่ไหนนะครับอ่า
เมื่อสักครู่เป็นการกำหนด scope ของลักษณะงานตำแหน่งงานนะครับ
โอเคขึ้นมาตอนนี้ เก้าพันสองร้อย กว่าท่านนะครับแต่ว่าหลายๆฟิลเตอร์จะยังไม่ได้ตามมานะครับมันจะตามมาในสองชื่อตำแหน่งกับ keyword แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะจับชื่อตำแหน่งที่เกี่ยวกับ
ใช่ครับ
HR มาแน่ๆแล้วก็
ครับเป็นงานนะ
keyword จะต้องเกี่ยวกับแรงงานสัมพันธ์นะครับ
ใช่
labor law นะครับกฎหมายแรงงานพวกนี้นะอ่ะเดี๋ยวลองดูคนที่สองนิดนึงคนนี้ senior HR นะครับคนนี้ HR Sup นะครับ employee
ครับ
อืมอันนี้
relation
keyword ตรงอะค่ะแต่ว่าที่อยู่ปัจจุบันนะคะ
ใช่ เพราะเดี๋ยวเราจะมีตัวกรองอย่างที่บอกว่าเมื่อสักครู่นี้คือจากหน้า
โอเค
job post เนี่ยที่ลิงก์มาจะเป็นชื่อตำแหน่งงานแล้วก็ตัวของ keyword
เดี๋ยวกรองให้ดูจริงๆของพี่สุทธาสินีเดี๋ยวเราอาจจะกรองให้ดูทั้งสองแบบก็ได้เดี๋ยวเราลองพื้นที่ที่ต้องการก่อนนะครับเป็นภาคกลางประจวบคีรีขันธ์นะฮะโอเคแล้วเดี๋ยวเราลองดูผลลัพธ์นิดนึง
ครับ ครับอันนี้คือเรากรองจากพื้นที่ที่เขาสนใจจะไปทำงาน
นะครับ อันนี้ผมกรองแบบแรกให้พี่สุทธาสินีดูก่อนก็คืออันเนี้ยกรองจากพื้นที่ที่ต้องการทำงานนะคนนี้เขาใส่มาเยอะหน่อยประจวบเดี๋ยวลองดูคนที่สองนิดนึงนะครับคนที่สองโอเคคนนี้อยู่สมุทรสาครประจวบในช้อยนะครับเดี๋ยวลองดูคนที่สามอีกคนหนึ่งนะครับอ่ะคนนี้อยู่กรุงเทพแต่ต้องการทำงานกรุงเทพประจวบสมุทรปราการ
ครับ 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 เป็น ครับ
อันนี้ผมแนะนำอีกทริคแล้วกันถ้าเป็นในกรณี
ค่ะ
location ให้เอาอันเก่าออกก่อนนะครับอันนี้ผมให้ดูเป็นไอเดียนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ให้เอาอันเก่าออกก่อนแล้วก็เราไปใส่ ที่อยู่ปัจจุบัน แต่จริงๆผมแนะนำแบบแรกนะครับ แต่อันนี้ผมให้ดูเป็นไอเดียเผื่อใครอยากลองนะฮะที่อยู่ปัจจุบัน
สามารถทำได้ทั้งสองแบบเลย
ประจวบโอเคนะฮะ
ครับ
ลองดูผลลัพธ์ แต่ใครที่อยากลองไป search เองเนี่ยจริงๆใส่ได้มากกว่าหนึ่งจังหวัด
ใช่
เพราะว่าอยู่ประจวบตรงๆอาจจะไม่เยอะนะครับ
เลือก เป็น
อ่ะเดี๋ยวลองดู อ่าแบบนี้นะครับ แต่ถ้าแบบนี้เนี่ยพี่สุธาสินีเจอคนที่อยู่ประจวบชัวร์
ครับ ปัจจุบันนี้อยู่ที่ประจวบเลย
นะครับ อยู่ประจวบชัวร์ แต่ว่าคนที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงหรือคนที่เขาใส่ว่าพื้นที่ที่ต้องการไปทำประจวบอ่ะจริงๆก็มีไม่น้อยนะครับ
ครับ ใช่
แต่แบบนี้มันจะแคบไปนิดนึงนะครับนะฮะ
ครับ
ลูกจ้างสัมพันธ์นะครับ ลองสไลด์ลงมาอย่างเงี้ยที่อยู่ปัจจุบันประจวบชัวร์นะครับ
ครับ
แต่ผมว่าเป็นแบบแรกเราลองสวิชกลับไปเป็นแบบแรกนะฮะ
เราจะเห็นข้อมูลที่กว้างกว่า
ใช่ครับ จะแนะนำเป็นแบบแรก อันนี้ผมให้ดูเป็นไอเดียนะ เพราะหลายท่านถามมาแล้วแบบบางท่านอาจจะเขาเรียกว่า
แล้วจริงๆ
สับสนนะครับ
บางคนที่อยู่ปัจจุบันอาจจะไม่ได้อยู่ประจวบแต่ว่าสนใจที่จะไปทำงานที่ประจวบก็ไปได้
ใช่ หรือเหมือนหลายๆเทปที่เรา search กันบางท่านเนี่ยเขาใส่ที่อยู่ปัจจุบันเป็นกรุงเทพแต่พอคลิกเข้าไปดูชื่อบริษัทเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประจวบแล้ว
ครับ ครับ
อาจจะทำที่จังหวัดใกล้เคียงแล้วก็มีนะครับ
ใช่ใช่
แต่ประมาณนี้ครับพี่สุทธาสินีมีอะไรอยากเพิ่มเติมไหมครับ แต่ผมว่าวิธีการจะประมาณนี้เลยสำหรับตำแหน่งนี้
ถ้าดูจากตรงนี้ค่ะพี่อยากได้ที่อยู่ปัจจุบันด้วยที่ว่าหลายท่านไปทำงานต่างพื้นที่อย่างเนี้ยพออีกสักระยะหนึ่งอยากกลับมาอยู่ภูมิลำเนาของตัวเองอะค่ะถ้าเลือกที่อยู่ปัจจุบันพี่ว่าน่าจะได้คนใกล้เคียงและคนที่แบบได้กลับมาอยู่ดูแลพ่อแม่หรืออยู่กับครอบครัว
ครับ ครับ
อ่าครับ
อย่างเนี้ยค่ะ
อ๋อโอเค
นะครับ ได้ครับ แต่ว่าในเรื่องของชื่อตำแหน่งกับ
แนะนำเมื่อสักครู่นี้
keyword
ครับ
แบบนี้
อ่าอันนี้
ตรง happy ไหมครับ
ตรง happy ชอบอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแต่ละคนที่ตรงอะค่ะมีข้อมูลหลากหลายด้วย
ครับ
ก็ถ้าเป็นตำแหน่ง HR แล้วผมแนะนำว่า keyword ก็ใส่ให้เกี่ยวกับแรงงานสัมพันธ์
ตรงเลย
ถ้าไปใส่คำอื่นเดี๋ยวมันจะหลุดเผลอไปกว้างไปก็ใส่ประมาณนี้ครับ แล้วก็เรื่อง location จริงๆฝากพี่สุทธาสินีลองไป search ดูนะครับ แล้วแต่ถนัดแต่อย่าใส่พร้อมกันสองแบบเดี๋ยวมันจะยิ่งน้อย
อืม
ค่ะ
เพราะว่าถ้าใส่พร้อมกันสองช่องมันจะเป็นและ
ใช่ ครับ
นะครับแต่ลองดูถ้ารู้สึกว่าที่อยู่ปัจจุบันโอเคก็ลองแบบนั้นก่อน แต่ถ้าอยากได้
ครับ
choice เพิ่มเติม อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดี
ครับ
ได้ได้ค่ะ
ประมาณนี้ครับพี่สุทธาสินี
ก็
ได้ขอบคุณมากค่ะอย่างนั้น
ใจให้พี่สุธา ครับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับผม
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ